เจริญพรสาธุชนญาติโยมผู้ใคร่ในธรรม ธรรมะบรรยายในครั้งนี้เป็นธรรมะปฏิบัติให้ตั้งใจฟัง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงมีสมาธิเป็นประธาน คำว่ามีสมาธิเป็นประธานก็คือเป็นประธานในแต่ละงานแต่ละกิจกรรม เราจะทำอะไรก็ต้องมีจิตตะคือมีสมาธิเป็นประธานมีสมาธิเป็นประธานเราทำอะไรก็มีจิตตะคือจดจ่อ มีคำสอนอยู่หลาย กรรมหลายวาระบอกว่าไม่ต้องภาวนาก็ได้ แค่รู้อย่างเดียวก็พ้นทุกข์ ก็นิพพานแล้ว แล้วเราเอาอะไรมารู้ล่ะถ้าเราไม่ภาวนา มันมีสภาวะมาจากไหน คำว่ารู้อย่างเดียวก็คือรู้ในสภาวะที่สมาธิดึงขึ้นมาจากรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่ไปนั่งคิดเอานะ ต้องรู้มีหน้าที่สติรับรู้มันจะรับรู้ได้ต่อเมื่อมันมีสภาวะดึงขึ้นมา ไอ้ตัวสภาวะที่ดึงขึ้นมานี้ต้องอาศัยกำลังของสมาธิ เมื่อสมาธิมีกำลังมันก็จะขุดมันก็จะดึง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกมาดึงออกมาเพื่อให้เราทำไมให้เรามีสติรับรู้เนี่ย ไปสอนกาข้ามขั้นมันมีสติรับรู้ได้เพราะมันมีสภาวะ มันมีสภาวะทำได้ก็เพราะมันมีสมาธิ มันมีสมาธิตัวสมาธิเขาจึงทำหน้าที่ของเขา เขาดึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขึ้นมาแต่เมื่อดึงขึ้นมานั่นแหละเราจึงเกิดเป็นสติรับรู้นี่เป็นปัญญาที่เป็นปัญญาที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตามีสติรับรู้ก็คือมีสติในการข่มในการ ประหารในการไม่ตามใจกิเลสแต่ตัวสตินั้นเป็นปัญญาในเบื้องต้นที่ชำระกิเลสและกิเลสตัวเล็กๆแต่ก็ต้องอาศัยตัวสตินั่นแหละเมื่อมันชำระกิเลสตัวเล็กๆมันเข้าใจแล้วว่าไอ้ตัวสตินะที่เป็นสัมมาสติก็คือสติที่จิตมีบ้านอยู่บ้านของจิตอยู่ที่ไหนอ่ะ อยู่ที่กายนั่นแหละเป็นสัมมาสติตรงกับคำว่าถีติภูตัง คือความตั้งมั่น ความตั้งมั่นเป็นพ่อแม่ของปัญญา และเป็นพ่อแม่ของอวิชชา ถ้าหากตั้งมั่นอยู่ที่กายก็เรียกว่าเป็นพ่อแม่ของปัญญาก็คือสัมมาสติถ้าหากไปตั้งมั่นอยู่ในจิตหรือไปตั้งมั่นอยู่ในสภาวะอย่างเช่นไปตั้งมั่นอยู่กับเวทนาไปตั้งมั่นอยู่กับสัญญาไปตั้งมั่นอยู่กับสังขารไปตั้งมั่นอยู่กับวิญญาณเนี่ยคือไปตั้งมั่นอยู่กับสภาวะ เมื่อไปตั้งมั่นอยู่กับสภาวะมันไปตั้งมั่นอยู่ในความโกรธมันเป็นผู้อะไร ผู้โกรธมันขาดสติหรือยัง ขาดสติเมื่อขาดสติจะพัฒนาไปเป็นสมาธิได้ไหม ไม่ได้จำไว้นะการตั้งมั่นบิดามารดาของปัญญาคือการตั้งมั่น บิดามารดาของอวิชชาก็คือการตั้งมั่นมาจากการตั้งมั่นนี่มาจากคำว่าถีติภูตัง ถีติภูตังคือพ่อแม่ของปัญญาและพ่อแม่ของอวิชชาถ้าหากตั้งมั่นอยู่ที่กายก็เป็นพ่อแม่ของปัญญาเพราะอยู่ที่กายสติที่อยู่ที่กายพระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่ามีอานิสงส์สูงสุดเพราะมันเป็นสัมมาสติเมื่อมันเป็นสัมมาสติ พัฒนาไปจากสติพัฒนาไปเป็นสัมมาสมาธิ เมื่อมันเป็นสัมมาสมาธิก็พัฒนาไปเป็นอะไรสัมมาปัญญา แต่ถ้าหาก มันตั้งมั่นอยู่ที่สภาวะธรรมหรือไปตั้งมั่นอยู่กับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยนะมันไปตั้งมั่นอยู่อย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นพ่อแม่ของอวิชชาเพราะเมื่อมันไปคลุกกับความสุขมันก็คิดว่ามันเป็นผู้สุข เมื่อมันไปคลุกกับผู้รู้มันก็คิดว่ามันเป็นผู้รู้มันไปคลุกกับผู้รู้ว่ามันไม่รู้ว่าไอ้นี่ กายอยู่นี่จิตอยู่นี่จริงไหม นั่นมันก็เป็นพ่อแม่ของอวิชชาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ความตั้งมั่น ในทำนองในการอวิชชาเกิดขึ้นมาอะไรก็เมื่อเราคิด ทำไมถึงว่าความคิดเป็นอวิชชา เพราะความคิดนั้นถ้าหากเราขาดปัญญาเราคิดอยู่ในบ้าน แม้แต่คิดอยู่ในบ้านก็ยังไม่ชวนคิดไม่ควรทำ บางคนบอกว่าสายพระป่านี่ ยกธรรมขึ้นมาพิจารณาคำว่ายกธรรมขึ้นมาพิจารณาเอาอะไรยก เอาสมาธิยกนะ ไม่ใช่ไปนึกเอานะ ปฏิบัติแต่ก่อนเข้าใจแล้วยังว่าไอ้ยกธรรมขึ้นมาพิจารณาคือนึกเอาใช่ไหม แล้วปฏิบัติแล้วพอ ตรวจสอบได้ยังเดี๋ยวนี้นึกเอาแล้วทุกข์ไหม ปวดหัวไหม วางลงได้ไหม เนี่ยเข้าใจผิดหมดจิตตั้งมั่นจิตสงบยกธรรมขึ้นมาพิจารณา ถ้ายกธรรมขึ้นมาพิจารณาไม่ใช่ไปนั่งคิดเอาบางคนยังบอกสายผมยกธรรมขึ้นมาพิจารณา มันผิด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 ใครสอนมันล่ะ ผิดหมดมันจะยกธรรมขึ้นมาพิจารณามันอาศัยอะไรยก อาศัยกำลังของสมาธิ ไม่ใช่ไปนั่งนึกเอาไม่ใช่ไปนั่งคิดเอาไม่ใช่ไปนั่งนึกว่าไอ้นี่ เป็น จิตของเราไม่เที่ยง ความคิดนี้ก็ไม่เที่ยงสังขารนี้ก็ไม่เที่ยงกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราไม่ใช่คิดอย่างนั้น ถ้าคิดให้ถูกก็คือต้องเอาอะไรยกขึ้นมาเอาสมาธิยกขึ้นมาสมาธิที่มันยกขึ้นมามันจะเห็นเป็นโครงกระดูกแต่พอเป็นเห็นเป็นโครงกระดูกเราก็อ๋อเห็นก็ได้อะไร เห็นก็ได้เห็นพอเห็นโครงกระดูกปุ๊บมันดับลงไปก็แสดงว่าสภาวะนั้นมันมีความผันแปรเปลี่ยนไปมันเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจริงไหม เดี๋ยวมันก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับใช่ไหม นั่นแหละเขาเรียกอนิจจัง เราจะไปบังคับมันให้เกิดบังคับมันให้ดับได้ไหม นั่นแหละเขาเรียกอนัตตาไอ้คำว่าอนัตตาคือมันอยู่เหนืออำนาจของเราที่จะไปบังคับมันให้เกิดให้ดับมันบังคับไม่ได้มันอยากเกิดมันก็เกิดมันอยากดับมันก็ดับแล้วบางคนบอกว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาติ อนัตตาคือไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราแล้วเอาอะไรมาเรียนก็เอาอนัตตานั่นแหละคือสิ่งที่เราบังคับไม่ได้อย่างเช่นเราปวดที่กายเราไปบังคับมันได้ไหม แต่ถ้าหากเราบังคับมันไม่ได้แต่เราบังคับจิตเราได้ไหม เราบังคับจิตเราพอเราบังคับจิตเราเราข่มจิตเราไม่ไปให้ค่าไม่ให้ความสำคัญไม่ปักใจเชื่อในความเจ็บปวดนั้นแยกรูปแยกนามหรือยัง เห็นอนัตตาหรือยังอนัตตามันเกิดขึ้นที่ไหนที่กายเราบังคับมันได้ที่ไหนอ่ะส่วนที่จิตเราบังคับได้ไหม ไหนใครคิดว่าจิตเราบังคับไม่ได้ ไหนใครคิดว่าบังคับได้ ไม่ใช่มันบอกไปอำเภอไปอำเภอกูวิ่งไป อย่างนั้นแสดงว่าเราบังคับมันหรือมันบังคับเรา มีเท่ากับอะไร ไอ้เมื่อกี้ถ้ามันให้เราไปอำเภอเราวิ่งไปอำเภอก็คือมีเท่ากับมี มันบังคับให้เรากลัวนู่นกลัวนี่แล้วเราไปกลัวตามมันใช่ไหมกลัวตามมันไหม นี่ไม่กลัวตามมันจิตของเราเราบังคับได้ แต่เรื่องของกายเราบังคับได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจคำว่าอนัตตาอนัตตาคืออะไร อยู่เหนือบังคับบัญชามันไม่ใช่ของเรา เราไปสั่งมันได้ที่ไหนล่ะกายล่ะ บอกว่าให้มันหายปวดได้ไหมล่ะ แต่จิตเราบังคับมันบังคับว่าปวดก็เรื่องของมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลมเข้าลมออกอยู่ที่จุดสัมผัส แรกๆมันก็บังคับจิตได้ 1% 2% แต่ฝึกให้ชำนาญมันก็อยู่ได้เอง นี่แหละคือธรรมะ อย่าไปตีความอนัตตา ไม่ใช่ของเรา อนัตตามันเป็นอนัตตาคือไม่มีเราไม่มีเขาไม่มีกรรมไม่มีอะไรไม่ใช่มีกรรมหมดเลย ใครไปสอนว่าไม่มีกรรมตายห่าหมดเลย อยู่เหนือกรรมก็คืออะไรคือวิปัสสนาแต่ก่อนที่จะมีวิปัสสนาต้องมีอะไรเจตนา เพราะฉะนั้นเจตนาเป็นลูกพี่ของใคร ลูกพี่ของกรรม แต่ถ้าอยากพ้นทุกข์จะเอาแต่เจตนามันพ้นทุกข์ไหม ไม่ต้องขึ้นสู่อริยมรรคมีองค์8หรือทางสายกลางก็คือเจตนาไอ้คำว่าจนไม่เจตนานั่นแหละคือทางสายกลางแล้วยัง ไปให้ค่ามันไหมไอ้จนไม่เจตนาน่ะไปยึดมันไหมอ่ะ ชัดเจนแล้วยัง ให้เข้าใจนะให้เข้าใจ ไม่ใช่มันเป็นอนัตตาแล้วเอาอะไรมาเรียนก็เอาอนัตตานั่นแหละมาเรียน เอาสิ่งที่เราบังคับมันไม่ได้เนี่ยเห็นไหมมันปวดหัวตัวร้อนเห็นไหมอย่างหลวงพ่ออะปวดเอวเดินเหมือนกับวัยรุ่นอ่ะ เดินเหมือนนักเลงเนี่ยเดินกระดกซ้ายกระดกขวาน่ะ แต่เราบังคับมันไม่ให้ปวดได้ไหม เรื่องของกายอ่ะ บังคับไม่ได้แต่เรื่องของจิตเราบังคับได้ไหม บังคับได้บอกโอ้อย่าไปยึดมันนะอย่าไปให้ค่ามันนะอย่าไปเชื่อมันนะ วางมันนั่นแหละเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามทิ้งรูปทิ้งนามแยกจิตออกจากสังขารแยกจิตออกจากสังขารชัดเจนหรือยัง ไม่ใช่ไปบอกว่าอนัตตาแล้วเอาอะไรมาเรียนเอาอะไรมาสอนอะไรมาปฏิบัติในเมื่อมันเป็นอนัตตา จิตเนี่ยมัน เราบังคับมันได้อะ แต่ถ้ากายบังคับไม่ได้ เห็นไหมล่ะ ถ้าเมื่อไรที่เราคิดว่าเราแค่รับรู้แล้วเราพ้นทุกข์เอาอะไรมารับรู้ล่ะ ก็นั่งคิดเอาใช่ไหม พอนั่งคิดเอาเรามารับรู้แล้วพ้นทุกข์ไม่ใช่มันต้องเอามารับรู้สิ่งที่จะเอามารับรู้ได้ล้วนแล้วแต่เกิดเราเรียกว่าสภาวะธรรมหรือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วมันจะขึ้นมาให้เรารับรู้ได้ยังไงไม่ใช่ไปนั่งคิดเอาผมขนเล็บฟันหนังไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราไอ้นั้นเป็นสัญญาหรือเป็นปัญญา เป็นสัญญาของสมองเป็นความจำได้หมายรู้แค่นั้นเองมันเป็นประสบการณ์หรือยัง ที่เขานั่งภาวนาแล้วถ้าเขาบอกว่าผมขนเล็บ ยกธรรมขึ้นมาพิจารณาพอเขาคิดถึงผมเขาก็เห็นเป็นเส้นผมเลย ถ้าเขาคิดถึงอสุภะกระดูกอัฐิอัฐิเขาก็เห็นเป็นโครงกระดูกเข้าใจยังมันเกิดขึ้นเป็นโครงกระดูกในจิตเลยไม่ใช่เป็นนึกเอาธรรมดานะมัน เป็นภาพนิมิตขึ้นมาเลย เป็นอย่างไรเพราะเขาเห็นเป็นโครงกระดูกเขาก็ไม่ได้ให้ค่าแล้วก็บอกเห็นก็เรื่องของมัน ไม่เห็นก็เรื่องของมันมีหน้าที่ภาวนาก็ภาวนาไปแต่ของเรามันไม่ได้นึกเป็นภาพมันนึกขึ้นมามันไม่ได้เป็นภาพถูกไหมล่ะที่มันไม่ได้เป็นภาพเพราะ มันเป็นสมาธิหรือยัง มันไม่ได้เป็นอุงคหนิมิต ไม่ได้เป็น อุปอะไร ปฏิภาคนิมิตใช่ไหมโยมเสิร์ชใช่ไหม ที่เขานึกขึ้นมาเขานึกว่ามันเป็นภาพเลยนะ ต้องเข้าใจตรงนี้นะเราไม่เข้าใจ มันก็ไม่รู้ อย่าไปเข้าใจว่าทางที่สายวัดป่าเขานั่งเอาแล้วเขานึกเอายกธรรมขึ้นมาโดยพิจารณาในนึกเอา ไอ้ที่เขานึกเอาน่ะนึกพอเขานึกถึงอะไรมันปรากฏ เป็นสมมุติสัจจะให้เราเห็นเลย เป็นภาพเป็นนิมิตออกมาให้เราเห็นพอเป็นนิมิตขึ้นมาเขาก็มีหน้าที่เพียงสติรับรู้ สติวางเฉยในนิมิตอยู่ที่ไหนที่จุดสัมผัสเข้าใจยังเขาไม่ได้วิ่งไปอยู่ที่นิมิตนะเขาอยู่ที่ มีสติรับรู้แค่นั้นเองเนี่ย อธิบายทำกันผิดก็หลงกันหมดหลงกันหมด ถ้าไม่ภาวนาจำไว้ไม่มี เมื่อไม่ภาวนามันจะมีกำลังจากไหน ดึงรูปนามขันธ์ห้าดึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณออกมาให้เราพิจารณาธรรม เมื่อเราไม่มีอะไรพิจารณาธรรมเราไปนั่งคิดเอานั่งจินตนาการเอานั่งนึกเอา ถอนภาวนามาหงุดหงิดไหม ตึงไม่หมดใช่ไหม มันเซ่อไหม มันมึนมันเซ่อไปหมดเลยอ่ะนั่นเรียกว่าภาวนาผิดไม่เข้าใจว่าจิตตั้งมั่นจิตสงบคืออะไรสมาธิ เอาสมาธิยกธรรมขึ้นมาพิจารณาพวกเราไม่เข้าใจก็เป็นนั่งนึกเอามาภาวนาถูกไหมตับนี้ก็ไม่ใช่ของเรามันมองเห็นเป็นรูปตับไหมอ่ะ อ๋อตัดพุทธตัดโธออกเลย เห็นหนอก็ ตัดเห็นหนอออกไอ้ตัดพองหนอยุบหนอออกก็มาเป็นเห็นหนอเข้าใจยังว่ามีสติอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่ใช่วิ่งไปอยู่กับตับไม่ใช่ไปยิ่งอยู่กับโครงกระดูกชัดเจนหรือยัง เพราะเราปฏิบัติผิดไงเพราะปฏิบัติผิดก็เซ่อนี่ทุกข์แทบเป็นแทบตาย ธรรมะบรรยายในครั้งนี้ก็สมควรแก่เวลา หากมีคุณงามความดีใดที่เกิดจากการแสดงธรรมไม่มากก็น้อย อาตมาภาพก็ขอน้อมอุทิศให้แก่พระคุณเจ้าชีพราหมณ์อุบาสกอุบาสิกาที่อยู่ณที่นี่ ทั้งที่มองเห็นได้และมองเห็นไม่ได้อีกทั้งสาธุชนญาติโยม ผู้มีส่วนในกิจการงานบุญของลานหินป่าโมกเมื่อได้รับแล้วจงพบแต่ความสุขอย่าพบกับความทุกข์ให้มีพระนิพพานเป็นที่หวังได้โดยเร็ววันในชาติปัจจุบัน ทุกท่านด้วยเทอญ คือต้องเข้าใจให้ถูก